สวัสดีนะคะ Open House EP นี้ค่ะ กวางพาทุกคนมาที่งานสถาปนิก 2025 นะคะ ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ ปีที่แล้วเรามากันครั้งนึงแล้วเนอะปีนี้มาอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าใครตอนนี้กำลังคิดว่าจะสร้างบ้านหาไอเดีย ดูวัสดุก่อสร้างต่างๆนะคะ งานนี้มีครบจบที่เดียวเลยนะคะ มาก็จะได้ดูบรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยววันนี้กวางพาทุกคนเดินดูกันค่ะ ว่ามีบูธไหนที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ เวลามางานแบบนี้ในแต่ละปีเนี่ยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือในแต่ละบูธเนี่ยมันจะมีแนวคิดเบื้องลึกเบื้องหลังในการจัดบูธเนี่ยแตกต่างกันไปในทุกๆปีนะคะ อย่างเช่นจระเข้เนี่ยนะคะถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของงานสถาปนิกเนี่ยจะทราบนะคะว่าบูธของเขาเนี่ยนะอลังการงานสร้างในทุกๆปี อย่างปีที่แล้วเนี่ยเป็นเกล็ดจระเข้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะคอนเซปต์ปีนี้เช่นเดียวกันนะคะโอ้โหเข้ามาเนี่ย ทุกคนต้องเห็นบูธนี้ก่อนเป็นระดับแรกแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันหน่อยนะว่าเขาบอกว่ามี 6 โซนนวัตกรรมด้วยกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณวรพจน์นะคะ ผู้บริหารจากทางจระเข้นะคะ คุณวรพจน์คะปีนี้ไฮไลท์ของเราคือ
แน่นอนครับ ก็นอกเหนือจากความสวยงามนะครับในเรื่องในเชิงอัตลักษณ์ในเชิงสถาปัตยกรรม เรามีไฮไลท์ไม่ว่าจะเป็น dustless technology นะครับเทคโนโลยีลดฝุ่น
ลดฝุ่น
นะครับไม่ใช่แค่เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพมีนวัตกรรม
ค่ะ
แต่เรายังรักโลกรักคนใช้งาน นะครับปอดก็สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ว่ากระเบื้องหรือบ้านสำคัญปอดคนทำงานหรือผู้อยู่อาศัยหรือผู้อยู่ใน
อ่าฮะ
area ใกล้เคียงก็สำคัญ
ก็เหมือนปีนี้ทางจระเข้เราเน้นเรื่องของคุณภาพเนาะแล้วก็ sustainability เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแกนที่เราแบบให้ความสำคัญ
ใช่ อย่างยิ่ง อย่างยิ่ง อย่างยิ่งเลยครับ
ได้อ่ะใครมานะคะมาเดินที่บูธจระเข้กันได้นะคะ
ครับ
ฝั่งนี้นะคะทุกคนจะเป็นโซนของอ่างอาบน้ำนะคะ มาเดินมาเจอไอสปาค่ะ เดี๋ยวพูดคุยกับผู้บริหารของทางไอสปานะคะ สวัสดีคุณหนุ่ยนะคะเป็น MD ของทางไอสปานะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นดีไซน์ใหม่ของปีนี้ไหมคะ
ใช่เป็นดีไซน์ใหม่ปีนี้นะครับ ซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยได้รางวัลของตัวเทียนบัตร Award ของปี 2015 ล่าสุดเลย
ค่ะ โอ้อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของเขาเป็นยังไงคะกวางรู้สึกว่ามันเหมือนมันลอยอยู่มันเหมือนไม่ติดพื้นเลยค่ะ
แน่นอนครับ คือชื่อของเขาสอดคล้องกับตัว Product หรือ Sculpture นะครับ เรากำลังมอบสัญญาณเรื่องของการเสพฟังก์ชันการอาบน้ำใน Sculpture Function มันเป็น Sculpture Function สามารถใช้งานได้ตามปกติเหนือปกติด้วยซ้ำเพราะอย่างที่เห็นนะครับว่าการนอนน้อยสองฝั่งเลย
อ๋อ
จะนอนราบไปฝั่งนี้ก็ได้หรือจะนอนหลังชันก็ได้
ค่ะ
ซึ่งระดับน้ำในการใช้งานพอเป็น floating bath เนี่ยระดับน้ำจะไม่เยอะมาก
อ๋อประหยัดน้ำด้วยอ๋อ
มองเรื่อง clean ด้วยประหยัดน้ำด้วยนะครับดังนั้นกลายเป็นว่าลูกค้ากำลังจะได้ sculpture ตัวหนึ่งนะครับไปไว้ในบ้านและเป็นฟังก์ชันการใช้งานอะไร
ก็คือให้มองมากกว่าการไปอาบน้ำทั่วไปเป็นเหมือน
ใช่ครับ
sculpture
ใช่เป็น emotional แล้วไม่ใช่ฟังก์ชันแล้ว
โอเคค่ะนี่นะคะ
ครับผม
เยอรมัน Design Award ของปีนี้ค่ะ เราอยู่ที่บูธของวินเซอร์กันแล้วนะคะทุกคนบูธสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวนี้เข้าไปคุยกับคุณเพียวนะคะ เป็น Sales Executive ของที่นี่นะคะว่า ปีนี้เรามีอะไรใหม่ๆ มาโชว์ในงานสถาปนิกกันบ้างนะคะ สวัสดีนะคะ คุณเพียวนะคะ ปีนี้ไฮไลท์ของเราคืออะไรเอ่ย
ครับก็ในปีนี้นะครับไฮไลท์ตัว Product รุ่นใหม่ของเรานะครับก็เป็นตัวรุ่น Signature Pro นะครับก็จะเป็นบานใช้ประตูภายนอกนะครับในตัวเนื้องานเนี่ยเหมาะสำหรับบานที่ออกแบบสูงและกว้างฮะตัวนี้สูงได้ถึง
ค่ะ อือหือ
3 เมตรนะครับและกว้างได้สู้งสุด 5.6 เมตรครับผมเรื่องตัวฮาร์ดแวร์เองครับเราใช้ฮาร์ดแวร์ที่นำเข้าจากเยอรมันนะครับผมครับก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในการใช้งานนะครับกันเสียงได้นะครับลดเสียงจากภายนอกได้ถึง 30 เดซิเบล
โอ ค่ะ ค่ะ อืม
32 เดซิเบลนะครับกันฝุ่น
อ๋อ
PM 2.5 ได้นะครับ
คุณเพียวบอกว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่อยากนำเสนอนะคะ คือตัวนี้
ใช่ครับประตูหน้าต่างวินเซอร์เองครับเป็นนวัตกรรมที่สามารถลดเสียงจากภายนอกได้นะครับเนี่ยตอนนี้ครับอย่างตัวอย่างที่เรามาทำเรื่องของ noise protection นะครับเป็นหนึ่งใน ultimate protection ของแบรนด์วินเซอร์เรานะครับลดเสียงภายนอกได้ถึง 32 เดซิเบล เราพอปิดนะครับ ตอบโจทย์ pain point ของลูกค้าหลาย
กริบไหมกริบอยู่นะ
ๆท่านได้นะครับในส่วนของอยู่ริมถนนหรือเสียงดังจากภายนอกเรามีเรื่องของการซีลยาง
อ่า อ๋อ คือนอกจากความหนาแล้วเนี่ย ต้องดูตัวซีลด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับมันจะมีระบบการซีลยางนะครับเพื่อกันเสียงจากภายนอก
โอเค ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบูธของ TOA นะคะทุกคน คือคอนเซปต์ของเขาเนี่ย ทุกปัญหาบ้านมีทางออก เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับ Marketing ของทาง TOA นะคะ คุณบูมนะคะ เราอยู่ข้างในละ สวัสดีนะคะ คุณบูมค่ะ ปีนี้ทาง TOA เรามีอะไรเป็นไฮไลท์บ้างคะ
ปีนี้นะครับ TOA เราก็ได้มากับคอนเซปต์นะครับก็คือ Beyond Paint Beyond Picturesque นะครับ
อืม
เราก็เป็นมากกว่าสี และก็เป็นมากกว่าความสวยงามที่ยั่งยืนด้วย เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะมีจุดขายก็คือ TOA เราไม่ได้เป็นแค่สีแล้ว แต่เราเป็น total solution ที่เราสามารถตอบโจทย์ลูกค้านะครับทุกระดับความต้องการได้ครบจบในแบรนด์เดียวนะครับตอนนี้เรามีทั้งยิปซัมเรามีทั้งสุขภัณฑ์ที่แบรนด์พรีเมียมระดับโลกคือโจมูที่ปีนี้เรามา
อืม อืม ค่ะ
เปิดตัวโจมูในบูธ TOA กันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวชูในบูธของเราปีนี้ที่
อ๋อ
ลูกค้าหรือว่าสถาปนิกอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อน
อืมได้ค่ะ โอเค ถ้าใครมาก็ลองมาเดินชมกันได้นะคะบูธ TOA ซึ่งไม่ได้เป็นแค่สีเนาะเป็นทุกอย่าง solution ของบ้าน
ครับผม
ค่ะเมื่อกี้คุณบูมบอกว่ามีแบรนด์โจมูเนาะเราก็จะเดินพามาแล้วคุณบูมบอกว่าอันนี้300,000นะมันดียังไงคะ300,000 บาท
คือต้องบอกว่าตอนสมัยเนี้ยณปัจจุบันนะคนไทยอะครับหรือตั้งแต่โควิดมาเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้คนไทยมองเรื่องของสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ
เอาทุกอย่างเนี่ยระบบทุกอย่างมันจะเป็น touchless ทั้งหมด
อือหือ
ความจริงแล้วตัวเนี้ย มันสามารถใช้ระบบการด้วยเสียง ก็คือเราสามารถสั่งเปิดฝาปิดฝา flush
เปิดฝาแล้วก็เปิดฝา
แล้วความพิเศษมันยังไงก็คือว่าตัวเนี้ย เขาจะมีการฉีดโฟมทำความสะอาดตั้งแต่ nozzle ที่เป็นตัวฉีดก้านฉีดนะครับมันจะสะอาดตั้งแต่น้ำเข้ามาเนื่องจากว่ามันมี UV ในการฆ่าเชื้อน้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยมีแบคทีเรียอยู่
โอเค ค่ะ
แล้วน้ำเนี่ยที่ฉีดก้นเราเนี่ยครับผม รับรองได้ว่าสะอาดแน่นอนผมหลังจากที่เราทำธุระเสร็จนะครับผมจะมีแสงที่เป็นแสงสีฟ้าช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียพอหลังจากฆ่าเชื้อแบคทีเรียเสร็จปั๊บก็จะมีแสงสีแดงซึ่งลดอาการอักเสบของก้นเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้ตัวนี้มันเลยตอบโจทย์เรื่องสุขภาพไปด้ว้ย
โอ ว้าวค่ะ
ครับผมครับ
สำหรับสายรักโลกนะคะตอนนี้กวางอยู่ที่หน้า บูธของ Clarent นะคะเป็นเครื่องกำจัดเศษอาหารนะคะเดี๋ยววันนี้คุณก๊อตจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะซึ่งมันคืออะไรคะคุณก๊อต
สวัสดีค่ะ คาเลนเครื่องกำจัดเศษอาหารของคนไทยค่ะ เราวิจัยพัฒนาแล้วก็ผลิตเองในประเทศไทยเลยค่ะสำหรับเครื่องนี้นะคะ
อ๋อ
จะเป็นเครื่องกำจัดเศษอาหาร
ค่ะ
รองรับเศษอาหาร 3 กิโลกรัมต่อวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุป น้ำแกงก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาสามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ
โอ้แบบว่าเราทานเสร็จแล้วเท โรด
ใช่ใช่เลยค่ะ สามารถใส่ลงไปได้เลยของเผ็ดของมันก็สามารถใส่ได้ค่ะ
อ่าฮะ แล้วกระบวนการทำงานของมันคือยังไงเอ่ย
กระบวนการทำงานก็คือเหมือนว่าเราใส่เศษอาหารลงไปค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีการกวนของภายในถังไปเรื่อยๆค่ะ
ซึ่งในนี้มันจะมีสารตั้งต้น
มีสารตั้งต้นใส่ลงไปก่อนค่ะ
ซึ่งอันนี้ซึ่งมันจะอยู่ในเครื่องอยู่แล้วเสร็จปุ๊บเราเท
ใช่ค่ะ
เราเศษอาหารลงไปปั่นปั่นปั่นปุ๊บภายใน24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงค่ะ เครื่องเขาก็จะทำงานโดยอัตโนมัติเลย หลังจาก 24 ชั่วโมงก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เป็นสารปรุงดินหรือว่าปุ๋ย สามารถนำไปใช้งานกับต้นไม้ได้เลยค่ะ
คืออันนี้ก็สามารถไปโรยบนต้นไม้ได้เลย
โรยบนหน้าดินบางๆได้เลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็รดน้ำตามได้เลยค่ะ
บอกราคาได้ไหมคุณ
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ค่ะจากราคาเต็มอยู่ที่ 39,900 บาท พิเศษภายในงานลดไป 8,000 เหลือ 31,900 บาทค่ะ
สายรักโลกนะคะมาตำกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณก๊อตนะคะ marketing ของทาง
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
Clarent นะคะเรา warp มานี่ยังอยู่ในงานสถาปนิกอยู่นะคะไม่ได้อยู่ในงานขายจิวเวลรี่นะเขาขายกระเบื้องค่ะบูธนี้นะคะเป็นกระเบื้องที่เป็นของคุณถาวรอีกทีหนึ่งนะคะแต่บูธเขาสวยงามมากเลยนะคะเดี๋ยวเราได้สัมภาษณ์คุณเก๋นะคะถึงที่มาที่ไปของบูธนี้นะคะคุณเก๋ตำแหน่งเป็น Sales and Trade Marketing Manager นะคะสวัสดีคุณเก๋นะคะ
สวัสดีค่ะ
ไฮไลท์ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะของบูธของเรา
ไฮไลท์ปีนี้บุญถาวรมาพร้อมกับแบรนด์ Paris Casa ค่ะ นะคะ ปีนี้เนี่ยเรามีคอนเซปต์ The Art of Living นะคะ พยายามที่จะทำบูธออกมาให้มี inspiration ในการตกแต่งบ้าน
บูธสวยมากคุณเก๋เราเข้ามานึกว่าเป็นร้านจิวเวลรี่
ในหลาย ๆ รูปแบบ <laughs> เป็นช็อปจิวเวลรี่
ช็อปจิวเวลรี่แล้ว
<laughs> ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยเรามีไฮไลท์คือเราจะ launch collection all white collection เป็นทุกมิติของความขาวนะคะ เราแบ่ง โทนกระเบื้องสีขาวออกเป็น 3 โทนด้วยกันก็จะมี neutral white นะคะ cool white แล้วก็ warm white ค่ะ
ก็ถ้าใครมาอยากได้กระเบื้องนะคะมาชมที่บูธของ Paris Casa กันได้
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
เดินผ่านบูธของอโนนารุนะคะเราไปถ่ายบ้านที่อโนนารุดีไซน์มาหลายหลังแล้วนะเดี๋ยวในปีนี้มีอีกหลายหลังเช่นกันนะคะสำหรับอโนนารุนะคะมาเปิดบูธที่นี่ด้วยมาชมกันได้ค่ะ ที่อยู่ข้างหลังนี้ของกวางนะคะ ชื่อบูธว่าธัญรินนะคะ สีสันสดใสมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับผู้บริหารของทางธัญรินกันนะคะว่าบูธนี้สีสันสดใสแบบนี้เนี่ยเขามีคอนเซปต์อะไรกันบ้าง สวัสดีนะคะพี่ก๊อฟนะคะ พี่ก๊อฟ design director ของธัญริน
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ของเราเนี่ยบูธวันนี้เรามีคอนเซปต์ยังไงบ้างคะ
วันนี้คอนเซปต์ของธัญรินก็คือธัญริน makes it happen นั่นแปลว่า เราจะทำจากสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ให้มันเป็นไปได้ ด้วยเทคนิคของสีด้วยทักษะของศิลปะที่มันไร้ขอบเขต โดยในงานนี้ในธัญรินแกลเลอรี่เนี่ยของเราเนี่ยเราจะรวมได้ inspiration มา 2 สไตล์ คือเป็น ethnic chic style จากเทรนด์ของปี 2026 ก็คือมันจะ shift จาก minimalism เป็น maximalism ละ
โอ้คนละด้านแล้วนะคะ
คนละด้านแล้ว เพราะว่าคนเราเริ่มเบื่อแล้วกับอะไรที่มัน
อ๋อ
plain ๆบางทีก็เลยต้องใส่สีสันใส่ pattern เข้าไป แล้วให้มันสะท้อนเอกลักษณ์ของเจ้าของสถานที่นั้นๆนะคะ
อย่างของธัญรินเองเนี่ยเราทำอะไรบ้างอะคะ
เราทำเกี่ยวกับการตกแต่งพื้นผิวที่มันจะเป็นพวกงาน art งาน craft งาน handmade ทั้งหมดเลย มันจะไปปรากฏได้บนผนังฝ้าเพดาน พื้นแล้วก็บน top ของเฟอร์นิเจอร์
ใครถ้าใครมาเดินงานนี้นะคะ คือบูธหาง่ายมากอะสีสันสดใสมากเลยนะคะ เดินเข้ามาได้นะคะที่ธัญรินนะคะ ขอบคุณพี่ก๊อฟมากเลยค่ะ
ยินดีค่ะ
Flow Furniture ค่ะทุกคนเราเคยไปถ่ายที่โชว์รูมของ Flow Furniture มานะคะ สวัสดีคุณนรสนะคะ วันนี้ นำอะไรมาที่นี่บ้างคะ
ครับผมแล้วก็ไม่ได้ออกงานสถาปนิกนานแล้วครับแต่ว่าแล้วก็บอกใหม่แล้วก็อยากให้แบบบูธเรามีความเป็นนิทรรศการมากขึ้นนะครับก็จัดโชว์เป็นทีละก็วิธีละตัวเป็น
หรอ ค่ะ
piece piece ไปนะครับแล้วก็มีโชว์เป็น material library ว่าแบบโรงงานเราเนี่ยผลิตอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นน้อยมากขึ้น
ของเรายังเป็นแบบว่าสไตล์แบบมินิมอลมินิมอลมา
ใช่ใช่ครับก็อย่างนี้สไตล์ที่มีความเป็นแบบ warm ๆหน่อยมีความมินิมอลหน่อยนะครับมีงานเหล็กมีงานไม้แล้วก็มีงานผ้าครับผสมผสมกัน
โอเคบูธตรงนี้อยู่ที่จุดไหนนะคะ
F617 ครับ
อ่ะ F617 นะคะทุกคนมาดูมาชมกันได้นะคะของ Flow Furniture ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ
สวัสดีครับผม
Space Story นะคะ
ใช่ครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาถ่ายไฮไลท์งานครับปีนี้เราเป็น media partner ใช่ มาถ่ายว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง pavilion ต่างๆ ดีไซน์โดยแบรนด์ไหนสถาปนิกคนไหนอะไรอย่างนี้
ปีที่แล้วเดินเดินแล้วเราก็เจอกันเนาะปีนี้จริงๆเราแอบมองหาอยู่
เออ
เอ๊ะถ้ามาไหมเนี่ยใช่
จริงปะเราจะเจอใครบ้างวะ
ใช่ <laughs> อ่ะติดตามนะคะ Space Story นะคะ
ครับ
นี่นะขึ้นให้
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราอยู่กับผู้บริหารของทาง Minima House นะคะ สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณ
ธนวัฒน์นะครับ
ธนวัฒน์ในนี้มีอะไรบ้างคะ Minima House
ของเราเองสินค้านะครับ เรามีได้ไล่ตั้งแต่งานพื้น พื้นผู้สูงอายุ พื้นฟังก์ชันนะครับ พื้นสัตว์เลี้ยง นะครับแล้วก็จำเป็นทั้งระบบห้องน้ำสำเร็จรูปเสื่อทาทามินะครับก็สินค้าจริงๆก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรก็เป็นสินค้านำเข้าจากทางญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับเราเป็น authorize ทั้งหมดครับก็ตอนนี้ถ้าเป็นกระแสเลยที่แบบมีคนสนใจเยอะๆ ก็คือจะเป็นตัวห้องน้ำที่สำหรับผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งสำหรับเด็กนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันกันลื่นลดแรงกระแทก
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อ
ได้นะครับแล้วก็ renovate ค่อนข้างรวดเร็วติดทับของเดิมได้ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเท่านั้นเอง
อ๋อ อ๋อ
ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยก็เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ทุกคนในบ้าน
โอเคค่ะเอามากันได้นะคะ Minima House นะคะในงานสถาปนิกนะ
ครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Classic Chair นะคะเราอยู่กับคุณโก้นะคะเป็น Managing Director ของทาง Classic Chair สวัสดีนะคะบูธของเราปีนี้เราคอนเซปต์อะไรคะ
สวัสดีครับ ครับ จริงๆ The Classic Chair Company หลักๆ เราคือเราผลิตเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วก็เราก็มีคอลเลกชันของเราเอง แล้วเราก็ผลิตในโรงแรมที่
ค่ะ
5-6 ดาวในเมืองไทยหรือทั่วโลกเนี่ยืเราก็ทำเพราะฉะนั้นเราก็เป็นผู้สร้างสรรค์ดีไซน์เฟอร์นิเจอร์
อ ม ค่ะ
ในปีนี้เองบูธเราก็มี material มานำเสนอคือเป็น wallpaper ที่ทำจาก natural fiber ทั้งหมด จะเป็นทำจาก เยื่อใยลินิน จากหางม้าหรือจากวีเนียร์ไม้นะครับ แล้วก็จะมี
ค่ะ
การทอขึ้นมาแล้วก็ทำสร้างสรรค์ให้เป็น natural fiber
อื
wallpaper นะครับ
มค่ะ
ซึ่งก็จะมาประกอบกับเราก็จะมีอีกแผนกหนึ่งที่จะทำเป็น wardrobe ซึ่งเป็น high end wardrobe ที่เราจะสร้างสรรค์ด้วยวัสดุที่ดีๆนะฮะแล้วก็ใช้ฮาร์ดแวร์ที่เหนือกว่าที่ทั่วไปจะใช้ครับ
อือหือ ค่ะ แต่ที่กวางรู้สึกประทับใจมากคือคุณโก้บอกว่าอันนี้มาจากไข่ไก่ค่ะทุกคน
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เราสร้างสรรค์ให้กับโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะครับ โดยใช้ศิลปะ eggshell ซึ่งเป็นศิลปะดั้งเดิมของฝรั่งเศสนี่แหละครับ เอาไข่ค่อยๆค่อยๆทีละเม็ดเนี่ยครับนั่งปิดให้มันเป็นลวดลายขึ้นมา ซึ่งลวดลายนี้เราดีไซน์ให้เหมือนกับเป็นมังกรที่จะพาดทั้งตัวไป
ว้าวอันนี้เห็นบอกคุณโก้ดีไซน์เองด้วย
ก็ถ้าเป็นงานประดิษฐ์ประดอยใช่ครับ อันนี้เราดีไซน์เอง
โอ
เราดีไซน์เองครับ
้ ค่ะนี่นะคะ Classic Chair Company นะคะ
ครับเรียนเชิญครับ
และนี่ก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะทุกคนสำหรับงานสถาปนิก 2568 ในปีนี้เขาจัดตั้งแต่ 29 เมษายนไปจนถึง 4 พฤษภาคมนะคะแนะนำเลยคือพื้นที่ใหญ่มากค่ะทุกคนแล้วก็มาอาจจะต้องเผื่อเวลารถติดนิดนึงหาที่จอดรถเนาะแล้วก็ใช้เวลาอย่างเต็มที่ในนี้หวังว่าได้ทั้งวันวันหนึ่งเต็มๆเลยถ้าใครมาถึงแล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงผังนิทรรศการด้านหน้านะคะไปดูก่อนได้ว่าเราอยากได้สินค้าประเภทไหนมองหาอะไรนะคะเขาก็จะมีบอร์ดให้ดูนะคะแล้ววันนี้ Open House ของเราต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ EP หน้าเราจะไปเปิดบ้านใครพาไปชมงานอะไรนะคะกลับมาติดตามชมกันนะคะบ๊ายบายค่ะ